ปลาไข่ทอด จ่าสิบเอกวิทยาขอให้รวยขอให้รวยจ้าปลาไข่ทอดแม่น่ากินยังเลยนะให้เราเลิกเลิกเลิกงานแล้วกินนะนั่งกินหน่อย ฮะเราเลิกงานกันไหมพัก พักเที่ยง อรณีนะอรอรดีสาธุ คุณพันสงสารสาธุ อ้าวกินแล้วรวยกินแล้วรวยผ้าไตจะหมดแล้วผ้าไตแล้ว ผ้าไตผ้าไตใครจะไม่จองผ้าไตห้าร้อยบาทจ้า มาที่ซุ้มผู้ใหญ่เลยผ้าไตจะหมดแล้วจ้ามาเร็วเร็วเร็ว
เอาเนี่ยถวายให้
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย อาใครทำกฐินเขียนใส่ซองเลยจ้าทำแล้วรวยทำแล้วรวยทำแล้วรวยจ้าเขียนซองแน่เขียนชื่อใส่ซองเลย
ถวายไปเลย น้ำมีครับ ครับเอาเอาหมดเลยครับ ไว้หมดเลย มีกองกฐินด้วยพี่น้อง
อ้าวเราเขียนเลยจ้า มณีวันสาธุ อินทัศสาธุ พัทธิรามนสาธุสุมาลีสาธุร่ำรวยทุกท่านรัศมีสาธุ คุณป้าหยันสาธุ นงนุชสาธุนงนุชจากล่าใช่จำชื่อได้ นงนุชจากล่าอ้าวนี่โอ้รัศมีโยนี่นี่อ้าวมามาดินี่ก็ทำบุญตลอดทั้งปีนะนี่รับไป นี่รับไปขอให้รวยนะ นี่ผู้ใหญ่เลย
กองกฐิน อยู่ข้างนอก
อ่า
จะพาไป
ไม่ไม่ไม่มาจากนะ
ปล่อยปลาต่อวะสิ
อ่าเดี๋ยวคนไหนคน คนไหนคนเดี๋ยวกลับมาคนตกจะพาไปส่งบ้าน ขอให้รวยขอให้รวยอ้าวมาเลย